สุดระทึกฝายแตก มวลน้ำทะลักพังทลาย หวั่นท่วมซ้ำ เส้นทางพายุล่าสุดหย่อมความกดอากาศต่ำ เริ่มก่อตัวทะเลจีนใต้ 14 กรกฎาคมนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาใจทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาวิเคราะห์สถานการณ์ฝน สถานการณ์เส้นทางพายุ รวมถึงการแจ้งเตือนฝนในวันนี้วันพรุ่งนี้และในอีก 10 วันล่วงหน้า เส้นทางหย่อมความกดอากาศต่ำภาพข่าวจากทางบ้าน เราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของเส้นทางหย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดว่าจะเริ่มก่อตัวในช่วงวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือเล็กน้อย จากทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง มุ่งหน้าทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง มุ่งหน้าเวียดนามทางตอนกลาง สปป.ลาวทางตอนล่าง และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างของประเทศไทย ซึ่งคาดการณ์ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ คาดว่าจะเริ่มก่อตัวในช่วงวันที่ 14 กรกฎาคม หลังจากนั้นจะดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองนะครับ อาจจะพัฒนาตัวขึ้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นพายุดีเปรสชันและพายุโซนร้อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนกลางถึงตอนล่าง สปป.ลาวทางตอนล่าง และมีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ติดตามในด้านของการอัปเดตในด้านของโมเดลพายุอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะในช่วงนี้โมเดลโชว์แค่โมเดลเดียว ยังเหลือ ECMWF ซึ่งแอดมินจะให้ค่าน้ำหนักไปทาง ECMWF มากกว่านะครับ ถ้าหากโมเดล ECMWF โชว์ในด้านของการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุแอดมินจะรีบรายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับ ส่วนในช่วงนี้ในด้านของพายุ หรือหย่อมความกดอากาศต่ำยังไม่เกิดนะครับ คาดว่าจะเกิดในอีก1สัปดาห์ คือ 14 กรกฎาคมหลังจากนั้นจะค่อยๆเคลื่อนตัว และเริ่มดึงมรสุมและร่องมรสุมเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ในด้านของร่องมรสุมก็ค่อยๆเลื่อนขยับลงมาเรื่อยๆพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะภาคเหนือทางตอนบนนะครับ และบริเวณพื้นที่ ประเทศลาวทางตอนบน และนะครับทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยรวมถึงทะเลอ่าวไทย ดังนั้นประเทศไทยในช่วงนี้นะครับ จากการดึงในด้านของร่องมรสุมให้มาสร้างความชื้นไว้ก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนในช่วงนี้ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออก ก่อนที่ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย บริเวณพื้นที่ไหนที่มีความชื้นมาก ความชื้นเยอะ บริเวณพื้นที่ไหนที่ฝนตกดีในช่วง1สัปดาห์ ก่อนที่หย่อมความกดอากาศต่ำก่อนที่พายุจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ก็จะเป็นผลดีนะครับเพราะบริเวณพื้นที่ดังกล่าวจะเริ่มบล็อกความชื้นความชื้นสะสมก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นบริเวณพื้นที่ความชื้นสะสมที่เพิ่มมากขึ้นก็มีโอกาสที่จะดึงในด้านของร่องมรสุมจากที่พาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือเหนือตอนบนรวมถึงทางตอนบนของภาคอีสานก็จะค่อยๆขยับลงมาในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ที่ด้านของร่องมรสุมตัวนี้ก็จะขยับลงมาบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกดีๆนะครับจะมีการดึงร่องมรสุมให้ขยับลงมาบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกดีมากกว่าพื้นที่อื่น และจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดเข้ามาปกคลุมฝนก็จะดีกว่าบริเวณพื้นที่อื่นๆและในด้านของการบล็อกความชื้นเอาไว้เป็นเส้นทางที่ฝนจะเคลื่อนตัวเข้าดังนั้นโอกาสสูงที่บริเวณพื้นที่ดังกล่าวจะมีพายุเคลื่อนตัวเข้าก็มีโอกาสนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้1สัปดาห์นะครับจับตาเลยในช่วงเช้าบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกดีกว่าบริเวณพื้นที่อื่นๆจับตาเอาไว้เลยนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ที่มีความชื้นมากอยู่แล้วนะครับ ซึ่งความชื้นจะดึงและดึงร่องมรสุมลงมาให้พาดผ่านและในด้านของตัวพายุจะเคลื่อนตัวเข้าในด้านของร่องมรสุมที่อยู่นะครับ อาจจะเป็นอีสานทางตอนบนตอนกลางแต่ในขณะนี้โมเดลโชว์อีสานทางตอนล่างแอดมินให้ค่าน้ำหนักไปที่อีสานทางตอนล่างแนวบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับฝนจะมาก แต่นะครับถ้าหากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุเคลื่อนตัวเข้าจริง แอดมินคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ระหว่างอำนาจเจริญหรืออุบลราชธานีนะครับเป็นไปได้สูง หรือบริเวณพื้นที่ระหว่างอำนาจเจริญและมุกดาหาร แต่วันแรกที่เริ่มมีฝนตกคือวันนี้นะครับฝนโดยส่วนใหญ่ก็มาทางอุบลศรีสะเกษดังนั้นนะครับในด้านของตัวพายุหรือหย่อมความอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวขึ้นสูงฝั่งบนๆหน่อยก็จะได้ลมส่วนฝั่งล่างๆหน่อยฝนจะเน้นหนักนะครับโดยเฉพาะอีสานทางตอนล่าง ดังนั้นก็ต้องวิเคราะห์และจับตากันไปเรื่อยๆนะครับว่า ในด้านของหย่อมความอากาศต่ำจะเกิดขึ้นได้ไหมหรือจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวใกล้วันอัปเดตกันในทุกๆวันนะครับโมเดลเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้าใหม่เสมอนะครับส่วนในช่วงนี้คลื่นลมทะเลไม่สูงนะครับทางตอนบนอันดามันคลื่นจะมีกำลังปานกลางสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงนะครับมากกว่า 2 เมตรอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับส่วนพื้นที่ที่คาดว่าจะดึงร่องมรสุมลงมาพื้นที่อุบลราชธานีศรีสะเกษเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกตลอดทั้งคืนเลยนะครับและในช่วงเช้าฝนตกกระหน่ำอย่างหนักเลยนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษบ้านแอดมินเองบริเวณพื้นที่บ้านผักบุ้งตำบลจานกันทรารมศรีสะเกษฝนตกกระหน่ำนานนับชั่วโมงเลยนะครับทำให้ด้านของโอ่งที่มีการรองรับน้ำโอ่งขนาดใหญ่เต็มทั้ง3ใบเลยนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา จากที่อยู่ประมาณครึ่งโอ่งดีๆนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาฝนหนักจริงแรงจริงเลยนะครับนอกจากในด้านของพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะจุดเสี่ยงที่ในขณะนี้ฝายรองรับน้ำได้แตกนะครับมวลน้ำไหลทะลักผนังดินพังทลายบริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่นตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมเป็นต้นมานะครับเมื่อช่วงเที่ยงนายชินกรแก่นคงนายอำเภอเมืองขอนแก่นพร้อมเจ้าหน้าที่ปภ.ขอนแก่นเข้าตรวจสอบฝายห้วยสายบาทที่อยู่ในพื้นที่บริเวณบ้านเลิงตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหลังจากที่ตัวฝายทำจากคอนกรีตเสริมเหล็กถูกมวลน้ำจากหนองเลิงใหญ่กัดเซาะจนขาดกว้างประมาณ 20 เมตรทำให้มวลน้ำทะลักข้ามฝายจนล้นอย่างหนักนะครับทำให้ผนังดินพังทลายลงมา ด้านนายธนาศักดิ์ร้อยพานายกอบต.โคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น รวมถึงนายวิทูล นามมูลน้อยหัวหน้าฝ่ายป้องกันและปฏิบัติการสำนักงานปภ.ขอนแก่น และพันเอกจตุพงศ์พลเสนผบ.พันมทบ.23 ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นร่วมตรวจสอบความเสียหายและกำหนดแผนการซ่อมแซมนะครับป้องกันมวลน้ำในระยะเร่งด่วน ซึ่งนะครับในด้านของอ่างเก็บน้ำห้วยสายบาทเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2549 โดยกรมชลประทานก่อนจะมอบให้อบต.โคกศรีเป็นผู้ดูแลนะครับซึ่งก็มีการชำรุดมาเป็นระยะทางด้านอบต.โคกศรีก็มีการปรับปรุงมาโดยตลอดซึ่งแผนระยะเร่งด่วนคือการหาวิธีชะลอน้ำจากหนองเลิงใหญ่ไม่ให้ทะลักลงสู่ลำน้ำพองไปมากกว่านี้นะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อน้ำที่อุปโภคบริโภคเบื้องต้นประสานขอถุงบิ๊กแบ็กจากภาคเอกชนและหากไม่สามารถปิดกั้นน้ำได้ก็จะใช้กล่องเกรเบียนมาปิดช่องฝายที่ขาดนะครับส่วนกำลังพลในการลำเลียงถุงบิ๊กแบ็กประสานไปยังทหารมทบ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นรวมทั้งกำลังพลจิตอาสามาช่วยกันนะครับและมีการปิดฝายที่ขาดนะครับขอบคุณที่มาจาก u l i f e News นะครับนอกจากนั้นแล้วกรมอุตุยังแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักในคืนนี้นะครับบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านตากอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรี เพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีนครนายกชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเลยชัยภูมินครราชสีมาหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารรวมถึงอุบลนะครับเฝ้าระวังฝนตกหนักในคืนนี้นะครับ ส่วนการพยากรณ์ฝนในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และมุกดาหาร ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกบางเขตบางพื้นที่ ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจาก 18 นาฬิกา 7 กรกฎาคม กำแพงเพชร 4.5 มิลลิเมตร บ้านคงวิไล 7.3 พิจิตร 3.6 นครสวรรค์ 4.5 นครราชสีมา 4.1 กรุงเทพมหานคร 6.1 สระแก้ว 4.2 และเที่ยงคืน 8 กรกฎาคม 2567 กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ นนวารี 6.7 บ้านปะโค 6.5 บ้านโพนทัน 8.2 บ้านคำบอน 8.1 บ้านโพนค้อง 8.6 พรเจริญ 6.3 บ้านทุ่ง 6.6 หลังจากนั้นกลุ่มฝนฟ้าคะนองจะลดลงนะครับ และในคืนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของฝนที่จะพัดนำเข้ามาจากบริเวณพื้นที่ประเทศลาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบางพื้นที่ของอีสานฝั่งตะวันออกเตรียมตัวรับฝนนะครับ ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ